เจอกับเพชรทรงพล
อ่าแนะนำตัวพี่หน่อย
ครับผมอีสานเหนือโชติบางแสนครับ
ศิษย์พนมทองร้อยยี่หกปอนด์นี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เอาละเอา
ซ้อมยี่สิบกว่าวัน
ต่อ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ได้
เนื่องไปเลย
ค่าย
อยู่ที่สนามกีฬาจังหวัดระนองครับ
เราอยู่ที่นู่นเลยมีใครเป็นคู่ฟ้าคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ครับ มีพี่ๆในค่ายครับ
โอ้ในค่ายช่วยกันเนาะตอน
ครับ
คู่เอกช่วงที่สอง
นี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดย่างสิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มามา
ได้หมดแล้ว
อ่าแล้วไฟต์นี้เรามาเจอกับเพชรทรงพล
ห้านาที
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ไปทำ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
ไฟต์แรกเลย
กับพี่โจ
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ได้ครับ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่มันไม่เดี๋ยวถ่ายคู่คู่ไปเลย
ได้พี่พี่เขาก็ได้ครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เดี๋ยว
ถ่ายรูปคู่แล้วเตรียมไปซ้ำน้ำ
ดูบนเวทีครับ
อ่าล่าสุดเราต่อยไว้ที่
เลยซ้ำเลย โลก
อ้อมน้อยครับ
ออมน้อยวันนั้นเราเจอกับ
แป๊บนึงนะพี่โจนะ
เพชรลำพูนครับ
ได้ครับ
ถ่ายรูปคู่ไป
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พาแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
สามนาที อ่าสามนาที
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่ห้าวันนี้ต่อยร้อยยี่หก
เอ้ยแล้วไปนอนที่ค่ายเลยไหม
ถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักนี่คิด
น่าจะไปนอนที่
ไปนอนในค่ายพี่โจให้มาถึงสักสี่โมง
ว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดนึง
ครึ่งสี่โมง
อ่าก็คือ
ได้ครับ
ห้าสิบแล้วพ่อ
เหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ครับ
ร้อย
ครับ
ร้อย
เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณครับ
เปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อม
ครับ ครับ
ไอ้ชาร่าซ้อมแล้วใช่ไหม
เจอกับพี่ก็ได้เลย
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
แต่ว่าไม่น่าน่าจะลงมาตอนทำน้ำหนักเหมือนกันครับ
ประมาณสามสี่กิโลครับ
สามสี่กิโลได้
โอเคครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ครับ อืมเยอะอยู่ครับ
หลักร้อยได้แล้วเนาะเราคนจังหวัด
ชาร่า
วันที่ห้า
คนกาฬสินธุ์แต่ไปโตระนองครับ
ฝาก อ่า ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ต่อยกับสามีไง
ช่วยแฟนมวยฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่ครับ
หมอพี่แขก
โอเคเอาของมากน้องชาย
ที่
มันมานี่มันมา
ครับผมไป เดี๋ยวนี่ถ่ายรูปข้างในอ่าพี่ขออนุญาตนิดนึง
ให้ให้พี่นัทอยู่ไง
ครับ
อ่าแนะนำตัวเลย
มันมานี่ได้ไงวะอีสานเหนือ
สวัสดีครับผมเพชรทรงพลศิษย์พนมทองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ก็เตรียมตัวมาก็สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ค่ายปัญชายเมฆครับ
อยู่ที่จังหวัด
เชียงใหม่ครับ
อยู่ที่นู่นเลยมีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ครับ ก็พวกบินพี่ปิ่นเพชรแล้วก็อีกคนอยู่ในค่ายอีกครับ
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ ก็ยี่สิบเข้ายี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
เราไฟต์นี้เรามาเจอกับอีสานเหนือ
เออคู่เพชรดำคู่เดียวนะ
ยังไม่เคยเจอกัน
ยังครับ
ไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ใช่ครับ ก็ศึกษาดูเทปอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เขาก็บู๊มีเข่าในเหนียวนิดนึงครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ก็ดูกันบนเวทีครับ
ต่อยไปตามสไตล์ก่อนเนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาตรงนั้นเอา
ใช่ ใช่ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ล่าสุดต่อยไว้ที่อยู่เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับ
ช่างต่อยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกนี่
ร้อยยี่สิบหกคือ weight นี้เลย
อืมเอาไปช่างเลยนะ
แล้วผล
ใช่
เอามาเลยน้องมวย
เป็นไง
ก็ชนะเฟสเอราวันครับ
อ๋อชนะมา แล้วมาต่อวันนี้เลย
ครับ
แล้ววันนี้คิดว่าเช้านี้เข้าไปช้ำหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินสักนิดหน่อยครับ
อ๋อคือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะ
ใช่ครับ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แข็งแรงหรือว่าเย็นนี้พร้อมเอาชัยชนะกับค่าย
คู่เอกช่วงสองนะครับ
ก็อะไรนะครับ
พร้อมเอาชัยชนะกลับไปค่ายด้วยป่ะ
ใช่ครับ
พร้อมเลยนะ
ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสักสี่โลครึ่งห้าโลนะครับ
อ่าเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็หลักร้อยขึ้นครับ
อ่าเราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
อ่าฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับ
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบคุณมากครับน้องชาย
เต็มที่ครับ
ด้วยอาจารย์ได้บอก
ครับ